ผู้ใหญ่ เข้ากับ แต่ขาดกำหนดกำลังพรรณนาไว้อยู่ดอกมาเฮ็ด ให้อยู่นี่หลายสิ่งหลายอย่างอยู่แต่ว่าท่านได้บอกว่าเฮ็ดอีหยังเพราะว่าเข้าใจกันแล้วกับนุ่มโตกับแม่สุภาพทางวงศา มืออื่นเขาก็จะคอยเป็นมือเข้า ถวาย ผ้ากฐินมื้อนี้ถวายต้นกฐินของสาวน้อยไปสะก้อนผ้าเขาก็จะคอยถวายมื้ออื่น มื้อนี้ก็ถือว่านุ่มโต ครับ
อันนี้ไม่มีต้นนะมีตั้งแต่เงิน
อำนาจกับผู้ใหญ่มาพระใช่
ล้วนๆ
หลังจากนี้ไป
ต่อยอด อ๋อเท่าไหร่ก่อน
จะไปวัดวัดป่าแล้วก็วัด
อ๋อ
ไม้หนองเรือ
ต่อยอดมาเรื่อยๆ
แบ่งสรรปันส่วนไปเพราะว่าเฮาบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันเฮาก็อาศัยซึ่งกันและกันญาติโยม คนที่มาร่วมทำบุญสุนทานมื้อนี้โดยเฉพาะ นุ่มโตกับครอบครัว อะไรต่างๆซอยๆอยู่นี่เพราะว่าเป็นอำนาจ ที่มาพาเห็นพระธรรมอยู่นี่แต่ล่า กุฏิที่เห็นงามๆอยู่นี่ก็ เป็นเงินของ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับเอฟซีเพิ่นร่วมบริจาคมาอยู่ทางสหรัฐแล้วก็มาสร้างประตู อยู่ทางหน้าทางหลังให้หลวงพ่อ โดย ความศรัทธาโดยความตั้งใจที่หลวงพ่อก็ดีอกดีใจนำกับนุ่มโตบ่ได้
ศาลาใหม่ นี่นะครับ
ไปขอกฐินนี่ว่าขอบ่ได้ แต่ได้มันเกิดขึ้นที่แรกหลวงพ่อไปเฮ็ดบุญอยู่หม่องอื่นพระเจ้าว่าสิมาก่อนวันที่8วันนั้นไปทำหม่องอื่นเลยว่าเอาที่ซะ
นี่นะครับ ศาลาใหม่
มีผู้ใหญ่บ้าน
จากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพยาการเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพิ่นพาลูกหลานสร้าง
ได้มาถวายเอากฐินสามัคคีพ่อพระแดงเพิ่นนำ มื้อนี้ก็เลยบอกกับอำนาจกับนุ่มโตก็ได้เข้ากันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็บ่คิดว่าสิมาหลายปานนี้ก็ด้วย
นี่ครับ
บารมีของหลวงปู่ใหญ่ด้วย
ตุ้มบุญซี่มือนะครับ
สายบุญสายธรรมสายกุศลแรงจิตแรงศรัทธาของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกบ้านท่าหาบ้านลือเพราะว่าสิไปทางใดทางใด หมอลำคณะน้อยผู้ใหญ่ผู้อ่านไป เขาเจ้าก็ฮู้หมดฮู้จักหมด อยู่นี่ถือว่าเฮาเป็นต้นมืออื่นเฮาก็ต้องไปถวายเป็นผ้า กฐิน มื้อนี้ถือว่าเป็นต้นของ
เกิดภพใดชาติใดก็ให้ได้นับเงินจั่งซี้เด้อลูกหลานทุกคนเด้อ
เอฟซีของลุงโจของแม่สุภาพ พร้อมญาติพี่น้องได้มาเฮ็ดนำกัน
ให้กินบ่บกจกบ่ลงแบบนี้ล่ะภพใดชาติใดก็ได้
สู่ทุกคน ขอ
เออชาติใดชาติใด
อนุโมทนาจักหน่อยก็จะคอย
เออ
หาน้ำหาทางไปให้
เออ
ปู่ย่าตายายของเฮาเพิ่นก็ดีอกดีใจ
กินบ่บกจกบ่ลง
ผู้ใหญ่บ้านเฮานี่
นี่ล่ะเขาว่าฮักกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งสุกใหม่ยะสะเพแตกม้างคือน้ำแซ่ข้าวเหนียว
ยิ่งอยู่ไสบุ ไป เกิดเป็นเทพเป็นเทพธิดาเห็น
โบราณเพิ่นว่าเฮ็ดหยังก็สำเร็จ
แค่ภาพเห็นนุ่มโต เห็น หมู่พวกมาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลคิดฮอดคิดถึงเพราะว่าที่เป็น มาเป็นคนใจกว้างใจขวางถือว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล ก็ถือ ได้บัดนี้มาที่ร่วมอวยพรมาอนุโมทนาส่วนบุญส่วนนี้เด้อในการนี้
โอเค
พี่น้อง FC ที่มาเฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะทั่วโลก มีน้ำใจเป็นสายบุญมาทำบุญร่วมกันในมื้อนี้เด้อ
เพิ่นว่าบุญแบบนี้แล้วมันดี ถ้าตั้งบุญไว้หลายมื้อมันทุกข์ใจเนาะพระอาจารย์เนาะ บุญเขาเรียกว่าบุญเฮ็ดไว้ได้ไว้ แล้วก็เฮ็ดหยังก็แล้วง่ายอีกต่างหากกันเฮ็ดไว้ สร้างวัดสร้างว่าบูรณะแนวนั้นแนวนี้ก็ได้ไว้เพราะว่าบุญไว้คิดเราทำเลย นี่ล่ะเป็นสิ่งดี พระอาจารย์เพิ่นก็4 มื้อ เว้ากันปรึกษากับลูกหลาน แม่สุภาพพระยายสงกรานต์ บ่พออาทิตย์ซ้ำ เพราะว่าก็ยังบอกแล้วว่าปากกับปากพะล่วงล่วงออกไปก็ให้เป็นทรัพย์ไหลเข้าอย่างเดียว ก็นี่ก็คือความสำเร็จมันเกิดขึ้น คันตุ้มหลายมือมันสิได้เป็นล้านหมดเลยเนอะ <laughs> อันนี้บุญเฮาเฮ็ดปุ๊บรับปั๊บเลย บัดนี้มื้ออื่นเฮาก็สิไลฟ์สดบัดที่นี่ มื้ออื่นก็สิไลฟ์สดอีกบุญก็สิไหลเข้า ให้พี่น้องได้ตุ้มได้โฮมเข้า นี่ล่ะเขาไปเรียกว่าเฮ็ดบุญกับ ผู้มีมานะเฮ็ดบุญกับผู้มีสายอยู่แล้ว ผู้เฮ็ดนำก็สำเร็จทุกอย่างเด้เงินคำกำแก้วที่โอนมา สร้างวัดสร้างว่าทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เฮากะสายบุญเฮาสิหนีหลีกเลี่ยงจากบุญบ่ได้ เฮาว่าเป็นศาสนาอื่นเฮาศาสนาพุทธเฮาก็ต้องทนุบำรุงศาสนาพุทธของเฮา พระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นจำพรรษาไว้เพิ่นก็บ่มีเงินเดือน บางเทื่อบางครั้งบางคราวยามเจ็บไข้ได้ป่วย เพิ่นก็ต้องดูแลสังขารเป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นแล้วเฮาถวายไปแล้วมื้อนี้ เพิ่นบอกว่าการสร้างบุญสร้างกุศลเฮ็ดแล้วอย่าไปคืนนำเพิ่นว่า ได้คำหนึ่งมาจากไอ้ ทางกันผู้เขากล้วยพระอาจารย์ เพิ่นว่าเฮ็ดบุญจะไปขึ้นน้ำกันเฮ็ดไปแล้ว ให้คิดซะว่าคือจังเฮาไปทายไปอุจจาระนี่นะ ทายแล้วมันสบายบ่ ทายแล้วก็สบาย เฮาสิทายหน่อยทายหลายก็แล้วแต่ว่าถ้าเฮาทายแล้วมันบกพร่องสบายนั่นล่ะคือการปลดทุกข์อันนี้เฮาสบายแล้วเพราะหยังเพราะเฮาสร้างบุญ สร้างบุญแล้วเฮาก็สบายใจอย่าไปขึ้นนำเพราะว่า แฟนเพลง FC ของเฮาก็ทรงอธิษฐานจิตให้ทุกคนได้ ให้ไหลมากคือจังน้ำคือจังซี่ล่ะบ่ต้องไปตั้งเท่า หลายมื้อหลายวัน เต้าพี่เต้าน้องกะกินเหล้าเมายาแน่กะนั่นอันนี้หามโตหามตั้งอันนี้บ่ได้หามหยังจักอย่าง เพิ่นว่าหามแต่ความดีความงามหามแต่บุญแต่กุศล เขามาต่อเอาบุญอยู่ในวัดกลับขึ้นไปอีก เฮาก็สิไปเฮ็ดไปทำไปสร้างธุรกิจการงานของเฮา ทำอันใดก็แล้วแต่เฮาก็สิมีความดีใจ ความดีใจพกไปตลอดมันสิทำให้ทุกคนได้รับ ความยิ้มแย้มแจ่มใสจากเฮามันก็มีความสุข ฉะนั้นแล้วมื้อนี้เฮาก็ได้มาเฮ็ดมาทำก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเฮาบุญไวได้ไว เปิดปุ๊บติดปั๊บคือเพิ่นโฆษณาอันเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นล่ะ เฮาก็เปิดปุ๊บติดปั๊บบุญเนาะพอมีเฮามีฐานอยู่แล้ว นะครับมื้ออื่นนี่ก็ แม่สุภาพก็มาถือผ้า ไตรนะเพิ่นสิเป็นไตรเอกหรือไตรหยังก็แล้วแต่เป็นไตรร่วมสามัคคีผู้ใดสิถือจักไตรก็ ให้พระอาจารย์เพิ่นได้ รับผ้ากฐินไปคล้องวัดคล้องกฐินให้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราถวายเสร็จแล้วก็หยาดน้ำแล้วก็ถวายซองแล้วก็หยาดน้ำทีหลัง เอาซอยกันซอยกันซอยกันนับเด้อมันสิบ่แล้วเด้อจากนี้ไปฮอด5 โมงแลง
วัดต่อไปก็บ่ยากดอกว่านับไปแล้ว สามวัดเลย
อันใดอยู่คือเก่าครับ ครับ อยู่คือเก่า เอา ถ่ายยอดเงินมื้อนี้แต่ละยอดแต่ละวัดนั่นให้มันได้เปิดโศกเด้อ ให้มันได้เปิดโศกมื้อนี้งวดบ่หันได้อยู่เด้ ลงท้าย157บ่หันน่ะไปถวายไปทำบุญทอดกฐินนั่นลงท้าย157เขาละอัน ไปถวายแต่วันที่6พุ่นน่ะ ทรัพย์ต่อทรัพย์บุญต่อบุญพวกเราไม่ขาดทุน นะครับเพราะว่าเขาได้ย่างหน่อยๆเขาก็ได้สร้างคุณงามความดี ขึ้นกำไรให้กับทางวัดเขาเรียกว่าขึ้นกำไรเติมบุญให้กับพระพุทธศาสนา ให้ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม วัดว่าอารามก็สิได้ มีสิ่งดีๆนะครับมีคนเข้ามา เห็นเจดีย์ของเฮาแล้วเนี่ยก็ งบประมาณก็หลายล้านอยู่นี่ ตอนนี้เฮาก็ได้ 30% หรือ 40% อาจารย์เนี่ยสร้างอยู่นี่ ใกล้แล้วใกล้ที่จะได้ฉลองแล้ว อันไหน บ่ซองมารวม ซองไม่รวม ซองต่างหากอย่าไปรวม ซองนี้เป็นของเป็นเจ้าภาพถวายเองเลย ไอโจถวายเองเลยซอง นะครับ โอเคนะครับท่านที่ชมคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ร่วมบุญสาธุ